สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิมกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับที่เชลซีมีโปรแกรมเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับจะลงสนามพบกับไบรตันนะครับโดยจะเล่นกันในค่ำคืนวันเสาร์เวลาสามทุ่มนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่แฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยได้โคจรกลับมานะฮะทำทีมในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้งนะครับหลังจากสองเกมก่อนหน้านี้ไปเยือนวูฟแล้วก็ไปเยือนเรอัลมาดริดก็แพ้ทั้งสองเกมเลยนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะไปเช็คความพร้อมนะฮะของทั้งสองทีม line up ที่คาดว่าจะลงสนามรวมไปถึงรูปแบบของเกมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามได้ในคลิปนี้เลยแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงตรงนั้นครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับใครที่อยากจะดูฟุตบอลแบบสดชื่นตลอด เก้าสิบ นาทีก็แนะนำให้ซื้อติดตู้เย็นเอาไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง Suzuki Swift จี แอล Next ครับ Next to the Edge ครับก็เป็นรถที่กำลังได้รับความนิยมนะฮะใครอยากจะไปลอง Test Drive หรือว่ากำลังมองหารถยนต์สักคันหนึ่งก็แนะนำเลยครับสำหรับทาง Suzuki Swift จี แอล Next นะครับแล้วก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมานีออร์แกนิกครับผลิตภัณฑ์สำหรับแม่และเด็กหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับก็แฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยแถลงข่าวตอนช่วงเวลาประมาณสองทุ่มเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับหลักๆก็คือทางด้านของคาริดูคูลิบารีเนี่ยสภาพร่างกายถือว่าไม่พร้อมนะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงในเกมที่บุกไปแพ้เรอัลมาดริดศูนย์ประตูต่อสองแล้วก็แลมพาร์ดบอกว่าทางคูลิบารีเนี่ยจะเล่นไม่ได้ทั้งในเกมไบรตันรวมไปถึงในเกมที่จะเจอกับเรอัลมาดริดกลางสัปดาห์หน้าด้วยนะครับรวมไปถึงเขาบอกว่าการพักของคาริดูคูลิบารีเนี่ยไม่ได้เป็นแค่นับจำนวนวันนะครับอาจจะเป็นจำนวนเป็นเดือนด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นลงเล่นไม่ได้ที่เหลือเนี่ยผมว่าเช็คฟิตเตียโกซิวาครับซึ่งผมเชื่อว่าเขาน่าจะเก็บเอาไว้เล่นกับเรอัลมาดริดในกลางสัปดาห์หน้ารวมไปถึงอาจจะเป็นพวกเมสันเมาส์แล้วก็เอ็นโกโลกองเต้เพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อคาดการณ์ครับ ว่าเชลซีเนี่ยน่าจะกลับไปเล่นหลังสี่นะครับก็ด้วยความที่เล่นในบ้านด้วยแล้วก็ ตัวที่มีอยู่เนี่ยมันก็เจ็บนะครับซิลวาก็คงไม่เสี่ยงใช้งานก็เลยอาจจะเป็นหลังสี่เดี๋ยวค่อยไปว่ากันทำไมถึงเป็นเหตุผลแบบนั้นนะครับก็ประตูเนี่ยก่อนเริ่มเกมทางนิซ่าคินเซล่ามีการรายงานครับบอกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้รักษาประตูมือหนึ่งอาจจะได้เห็นเมนดี้เฝ้าเสาแต่ผมก็เชื่อลึกๆครับว่าน่าจะยังเป็นเกป้าต่อไปนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนประตูมือหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนขึ้นง่ายๆแต่ว่าอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียวนะครับก็คาดเดาลำบากเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยในยุคแลมพาร์ดเนี่ยก็เมนดี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ชื่นชอบเหมือนกันนะครับแต่ว่าสื่อเนี่ยคาดการณ์ว่าเกป้าเป็นประตูครับเกมรับแบ็คขวาเป็นรีซเจมนะครับแบ็คซ้ายเป็นเบนชิลเวลจะเล่นใน อังกฤษได้นะครับพรีเมียร์ลีกไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าในเกมยุโรปจะติดโทษแบนนะครับขณะที่เซนเตอร์น่าจะเป็นบาโดเบเดชิลครับไฟบังคับเล่นกับเวสลีย์โฟฟาน่ากลางก็เป็นโควาซิชเอนโซแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยสื่อเขาคาดการณ์ว่าจะเป็นคอนอร์กาลาเกอร์นะครับขณะที่แนวรุกเป็นเจาฟิลิกไคฮาวเวสแล้วก็ราฮีมสเตอร์ลิงนะครับถ้าถามว่าเชลซีจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนเนี่ยก็ถามว่าหลังสามมีความเป็นไปได้ไหมถ้าหลังสามเนี่ยเทรโวชาโลบาก็อาจจะถูกส่งลงสนามหรือว่าอาจจะได้เห็นการเล่นหลังสี่เนี่ยแหละครับแต่ว่าเซนเตอร์แบ็กเนี่ยก็น่าจะเป็นคู่นี้หรือถ้าหลังสามเนี่ยก็อาจจะเป็นเตียโกซิวาครับได้ลงมาเล่นแล้วก็ถ้าเกิดผลการแข่งขันเป็นไปอย่างที่ต้องการก็อาจจะเปลี่ยนตัวออกแต่ผมเชื่อว่ามีโอกาสจะเป็น back four นะครับแล้วก็ชิเวลจะได้ลงเล่นตัวจริงแน่นอนเพราะว่ากลางสัปดาห์ไม่ได้เล่นส่วนกลางเนี่ยน่าสนใจครับโควาซิชเอนโซแล้วก็กาลาเกอร์หลายคนน่าจะตั้งคำถามว่าทำไมเป็นกาลาเกอร์นะครับผมว่าเขาจะใช้กองเต้ไปเล่นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็กาลาเกอร์เนี่ยผมว่าแลมพาร์ดชอบตรงที่ได้ความขยันมี energy เยอะนะครับถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ชอบก็ตามนะแต่ในมุมผมเนี่ยผมว่าแลมพาร์ดจะเลือกกาลาเกอร์ก่อนถ้าคิดอีกมุมหนึ่งครับถ้าไม่ใช่กาลาเกอร์เนี่ยก็อาจจะเป็นรูเบนรอฟตัสชีกนะครับแต่ผมคิดว่าอ่าแล้วก็เมสันเมาส์ซึ่งเมสันเมาส์เนี่ยผมว่าร่างกายยังไม่ฟิตแล้วก็ถ้าพร้อมเนี่ยผมว่าเขาจะเอาไปเล่น ในเกมกับเรอัลมาดริดนะฮะส่วนตัวบนเนี่ยน่าสนใจครับผมว่าอาจจะมีพลิกครับอาจจะได้เห็นปีแอร์เมริกโอบาเมยองได้เล่นเพราะว่าไคฮาวเวสน่าจะถูกพักไว้เล่นในเกมกับเรอัลมาดริดเจ้าฟิลิกน่าจะได้เล่นอยู่แล้วครับแล้วก็ขวาเนี่ยอยู่ที่ว่าจะเป็นราฮีมเซอร์ลิงหรือว่าเมสันเมาส์นะครับแต่คิดว่าโอบาเมยองครับมีเซอร์ไพรส์อาจจะได้เล่นในเกมนี้นะครับผมว่าตัวที่ถามว่าในตำแหน่งหลังกลางหน้าเนี่ยตรงไหนจะอาจจะมีเซอร์ไพรส์ผมว่าตัวด้านบนครับโอบาเมยองมีโอกาสสตาร์ตตัวจริงเพราะว่าให้พักไปเลยครับสำหรับแนวรุกนะฮะอาจจะรวมไปถึงมิเคโลมูดริกด้วยนะครับที่มีลุ้นอาจจะได้เล่นในเกมนี้นะครับส่วนฝั่งของไบรตันครับตัวเจ็บตัวแบนก็เหมือนเดิมครับตัวเจ็บก็ยาคุบโมเดอร์อดัมลาลาน่าแล้วก็เจเรมี่ซาเมนโตซึ่งก็ไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วขณะที่เลวายโควิลครับตัวที่ยืมจากเชลซีเกมนี้เนี่ยจะลงสนามไม่ได้เนื่องจากเป็นกฎของพรีเมียร์ลีกนะครับที่เหลือเนี่ยผมว่าน่าจะชุดเดิมครับถ้าไม่มีโควิลเขาก็จะใช้ทางลูอิสดังจับคู่กับอดัมเว็บสเตอร์แล้วก็เจ้าโจเอลเวลมันเล่นทางขวาซ้ายก็เป็นเปอร์วิสเอสตูปิยานกลางเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยครับปาสกาลกรอสมอยเซสไคเซโดแนวรุกนะครับมีแม็กอลิสเตอร์มิโตมะนะครับแล้วก็ทางด้านของอีวานเฟอร์กูสันนะครับคู่นี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่าไม่ใช่งานง่ายนะครับสำหรับเชลซีนะครับเพราะว่าไบรตันเกมนัดล่าสุดที่แพ้สเปอร์เนี่ยก็เป็นการแพ้แบบไม่เคลียร์ด้วยนะครับเพราะว่าทางฝั่งของสมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยออกมาขอโทษกับจังหวะที่ เอ่อ วี เอ อาร์ นะครับซึ่งไบรตันก็ควรจะมีแต้มจากเกมนั้นแล้วก็ถึงแม้ว่าจะแพ้ สองหนึ่ง แต่เป็น สองหนึ่ง ที่สู้ได้อย่างสูสีนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมมองว่าเชลซีเหนื่อยแน่นอนตัวอันตรายของเชลซีผมก็ยังมองว่าเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางอย่างพวกเอนโซ เฟอร์นันเดสที่อาจจะวางบอลแนวลึกให้กับทางเจ้าฟิลิกแล้วก็อีกจุดหนึ่งครับผมว่าถ้าแลมพาร์ดลอง rotation ดูอาจจะเอาโอบาเมยองเล่นหรือมูดริกเล่นเนี่ยเราอาจจะได้เห็นมิติที่มันแปลกใหม่แล้วก็ที่ผ่านมาตัวหลักมันยิงไม่ได้มาสี่เกมถ้าจะเปลี่ยนเอาตัวสำรองลงมาเล่นบ้างก็คงไม่เป็นไรนะครับผมเลยมองว่า เกมนี้ก็อาจจะได้เห็นการ rotation ที่เหลือเนี่ยผมว่าเสียดายตรงที่รีซเจมเนี่ย ต้องกลับไปเล่นในลักษณะ right back เหมือนเดิม ก็เลยทำให้การเติมเกมรุกอาจจะเหนื่อยหน่อยนะฮะส่วนตัวที่เด็ด ของไบรตันนะครับแน่นอนครับก็คือมอยเซสไคเซโดกับทางด้านของคารุมิโตมะครับผมว่ามิโตมะจะเป็นตัวที่ปั่นป่วนเกมรับของเชลซีบางทีเนี่ยกาลาเกอร์อาจจะมีหน้าที่ในการไล่ทางมิโตมะให้สุดนะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปถึงทางรีซเจมนะครับที่เหลืออีกคนหนึ่งผมว่าถ้าใครจะยิงเชลซีได้จับตาดูอีวานเฟอร์กูสันครับกองหน้าดาวรุ่งคนนี้เนี่ยมีสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างจะจี๊ดจ๊าดแล้วก็ถือว่าฝีเท้าดีคนหนึ่งครับซัมเมอร์ก็มีข่าวกับหลายๆทีมเลยนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือซอลลี่มาร์ชครับที่เล่นได้อย่างมีมาตรฐานนะครับก็คู่นี้เนี่ยผมบอกเลยฮะฟอร์มแหม่สวนทางกันครับเชลซีสี่เกมหลังสุดยิงไม่ได้เลยแล้วก็แนวรุกเนี่ยพอใช้ไคฮาแวสก็ดูแล้วอาจจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่ฝืดนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าไบรตันเนี่ยคือสี่เกมหลังสุดมาเล่นกับเชลซีไบรตันไม่แพ้เชลซีก็จริงครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นผลเสมอนะครับผมว่าอีกจุดหนึ่งไบรตันในยุคของโรเบโตเดแซบี้เนี่ยมันจะมีเกมที่ลักษณะเหมือนพวกเขาก็จะมีความยั้งหรือมีความเอ่อเรียกว่าไม่มุทะลุในการมาเยือนทีมใหญ่ผมเชื่อว่าคือถ้าเขามามุทะลุแล้วก็มาแบบสู้เต็มที่อ่ะเชลซีมีโอกาสโดนเหมือนกันนะครับแต่ผมรู้สึกว่าไบรตันเนี่ยเวลาเล่นกับทีมใหญ่มันจะมีความเกรงอยู่เล็กน้อยแต่ผมบอกเลยครับว่ามิโตมะหรือแม้กระทั่งซอลลี่มาร์ชเนี่ยได้ปั่นป่วนเกมรับเชลซีแน่เกมนี้แฟนเชลซีเตรียมที่จะเเหนื่อยกันแน่นอนนะครับผมว่าแค่แต้มเดียวเนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วแล้วก็ไบรตันไม่ใช่ทีมที่เชลซีจะผ่านง่ายๆเลยถ้าจำกันได้ในยุคพอตเตอร์ไปเยือนไบรตันที่ เอ็ม เอ็กซ์ Stadium เราโดนมา สี่หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบเกมไม่น่าจะต่างกันผมว่าเกมรับยิ่งบาโดเบเดชิลต้องเล่นแทนคูลิบาลี่แล้วคู่นี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันด้วยแล้วยิ่งถ้าเล่นหลังสี่อย่างที่คาดเนี่ยผมบอกเลยว่าว่าเชลซีเหนื่อยแน่นอนนะครับเชลซีรับมือกับมิโตมะให้ดีครับผมว่าได้เจอแกเลี้ยงกินตัวแบบตลอด เก้าสิบ นาทีแน่แล้วก็รีซเจมเนี่ยผมว่ามีหอบแดกแน่นอนนะครับก็ผมว่าเป็นเกมที่เชลซีต้องเอาตัวรอดไปก่อนครับทุกวันนี้เนี่ยหนึ่งแต้มก็สำคัญแล้วครับว่ากันตามตรงนะครับอย่างนัดล่าสุดเนี่ยที่เจอกับวูฟแฮมตันเนี่ยผมก็บอกแล้วว่าโอ้โหวูฟแฮมตันในบ้านดีนะครับเพราะฉะนั้นเชลซีก็ไม่ง่ายจริงๆวันนั้นผมให้เชลซีชนะ หนึ่งศูนย์ ด้วยซ้ำแต่ว่าสุดท้ายแพ้นะครับเกมนี้เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสออกเสมอสูงมากๆแต่ถ้าแลมพาร์ดทำไม่ดีเนี่ยผมบอกเลยนะมีโอกาสที่จะโดนน็อกคาบ้านเหมือนกันครับแต่คู่นี้ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอกาสออกเสมอ หนึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็สองประตูต่อสองนะครับแต่ก็จะเป็นเกมที่อย่างน้อยเชลซีน่าจะทำประตูได้หยุดสถิติไม่ยิงสี่เกมติดได้สักทีนะครับอ่ะเพื่อนๆมองว่าอย่างไรครับเจ้าฟิลิกจะสร้าง ความปั่นป่วนให้กับเกมรับอย่างลุยส์ดังหรืออดัมเว็บสเตอร์หรือเปล่าโอบาเมยองจะมีโอกาสลงเล่นไหมหรือว่าสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดของเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยหรือว่าลองฟันธงสกอร์กันหน่อยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีก็คือไลฟ์ก่อนเกมที่เชลซีจะเปิดบ้านพบไบรตันก็น่าจะประมาณสักสองทุ่มครึ่งนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ